มาตอนนี้ โอเคเยี่ยมเลย
อะไรนะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับขอบคุณนะครับ ติวเตอร์
อันนี้คือนัดกันแต่งชุดป่ะคะเนี่ย นัดกันแต่งชุดป่ะ
ก็เราไปถึงนู่นเราค่อยไป workout ออกกำลังกายนะครับ ต้อนรับอากาศ อุ่น
ทุกคนซิว่าเราจะไปไหนกันคะ
ครับผมพวกเราทั้งหกคนนะครับผมก็ จะไปเกาหลี เกาหลีเกาใจอะไรนะครับ
เกาหลีเกาใจครับ
เกาหลีเกาใจครับ
ใช่ครับเกาหลีเกาใจครับผม
ตื่นเต้นไหมแต่ละคน
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นครับเพราะว่าครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราไปในหน้าร้อนครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับใช่
ชอบความที่ย้ำว่าหน้าร้อน
ติวเตอร์
ผมผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับผมเพราะว่าเป็นการไป fan meet ที่ต่างประเทศครั้งแรกของพวกเราทั้งหกคนด้วยก็มีความตื่นเต้นแล้วก็ แล้วก็อยากเจอแฟนๆเกาหลีเร็วๆแล้วครับผม
ตื่นเต้นจริงตื่นเต้นจริง
ตื่นเต้นมาก
เมื่อกี้บอกว่าเมื่อกี้ยิมบอกว่าหน้าร้อนใช่ไหมก็ว่าทำไมแต่งตัวแบบนี้
แล้วดู
แซวเล่นแซวเล่น
ร้อนเลยข้างในร้อนมาก
น่ารักน่ารัก
อ่ะ คู่นี้ล่ะซีนุนิว
ครับผมตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของ CutePie นะครับไป fan meet ที่ต่างประเทศประเทศแรกนะครับผมแล้วก็ ตื่นเต้นที่จะได้เจอแบบแฟนคลับคนเกาหลีแล้วอ่ะแบบปกติเราเห็นแค่ message ข้อความรูปภาพอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราจะได้เห็นแบบประเทศเขาจริงๆ แล้วก็แฟนคลับจริงๆอะไรเงี้ยเราอยากรู้มากว่าเขาจะมี reaction อะไรกับเรา หรือว่าสไตล์แฟนคลับของประเทศเกาหลีเขาจะเป็นคนยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ครับตื่นตื่นเต้นเหมือนกันครับจะได้ไปเจอแฟนคลับเกาหลี แล้วก็จะได้ไปเห็นการใช้ชีวิตของคนที่นู่นด้วยไปเห็นบ้านเมือง แล้วก็ได้เห็นอาหารด้วยครับ
ที่ขาดไม่ได้
ใช่ครับเรื่องนี้ขาดไม่ได้เลย เพราะว่าเราคุยกันแล้วว่าถ้าเราว่างเราจะไปตะลุยกินกันครับ
มาบ้านนี้ล่ะ
ในรถนี่ในรถนี่ระหว่างมานี่คือเขาบอกว่ามีความสุขที่สุดก็คือระหว่างจะได้กินอาหารเกาหลีครับบอกว่าช่วงที่ไป
ใช่
แล้วก็ได้เจอแฟนๆเกาหลีด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นการไปครั้งแรกนะครับของพวกเราเนอะแล้วก็
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากๆนะครับผมตื่นเต้นกับโชว์มากๆ
ครับผมใช่ตื่นเต้นกับโชว์มากๆครับผมแล้วก็อยากจะเจอแฟนๆเกาหลีมากๆแล้วเหมือนกันครับ
ครับ
แล้วก็รับรองว่าพวกเราทำเต็มที่แน่นอนครับผมโชว์ของพวกเราก็ รอดูได้เลยครับผม
ไม่ต้องขนาดนี้
ไม่รู้ว่าที่นู่นหน้าอะไรนะครับผมแต่รู้ว่าน่ารักแน่นอนครับ
นั่นน่ะสิ
แต่ละแต่ละคู่เตรียมโชว์ของเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ไหนลองน้ำจิ้ม
อ่ะบ้านนี้ก่อนบ้านนี้ก่อนบ้านนี้
อ่ะก็อ่ะเรายังบอกได้แค่นิดเดียวครับ เพราะว่าเราก็ฝึกฝึกกันมาได้ซ้อมกันมาบ้างแล้วครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอไปมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผมบอกเลยว่าว้าวมากแล้วก็เราก็ตื่นเต้นมากด้วยกับโชว์ในครั้งนี้ครับ
ใช่ครับผมก็มาเกาหลีทั้งทีเราก็ต้องทำอะไรที่มันมีความเป็นเกาหลีครับผมก็
ใช่ฮะ ครับ ใช่ครับ
รอติดตามกันได้เลยนะครับทุกคน
ใช่ครับ
part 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 ที่นี่พี่แม็กเป็นดีเจที่นู่นจะเป็น
จะมีไหม
อ๋ออุ้ยน่าจะกลับมาที่ไทยดีกว่าครับ ใช่ครับน่าจะยังไม่มี
เดี๋ยว ยกเครื่องไปไม่ไหวแล้วเครื่องใหญ่มาก
ครับ ใช่ครับ ก็ครับผม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวซีนิวดีกว่า
นิวเตรียมโชว์
ครับ
ก็เป็นไง
โชว์
ก็
เตรียมตัวไปถึงเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เต็มร้อยกี่เปอร์เซ็นต์จ๊ะ
ตอนนี้ก็ประมาณ
ประมาณผมว่าประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เก้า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 
อีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เหลือไว้ให้อะไร
เอาไว้หน้างาน
เอาไว้หน้างาน
เอาไว้ดู
พอไปถึงหน้างานเหลือ แปดสิบ เพราะว่าตื่นเต้น
ตื่นเต้นลดเลย
ใช่ใช่แต่เราแต่เราทำเต็มที่อยู่แล้วครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบว่ามีความสุขไปกับพวกเราเนาะ enjoy ไปกับพวกเรานะครับผม
อืม
ยิมปีเตอร์
ครับ
ลุคเกาหลีก็
แต่งชุดไม่เหมือน
โอ้ยไม่นี่
แค่ลุคสนามก็แซ่บแล้ว
แซ่บมาก
จะแซ่บไหมลูก
ห่วงแล้วเนี่ย
ไปถึงที่นู่นพวกเราก็แซบอยู่แล้วครับ แล้วส่วนเรื่องโชว์นะครับพวกเราก็ได้ซ้อมกันมาค่อนข้างช่วงที่หลังจากเออหลังจากมีดดูมันดีครับพวกเราก็ซ้อมมาตลอดเลยครับ ก็อยากให้ทุกคนรอรับชมกันนะครับ ก็ฝากทีมแม่ๆที่เกาหลีด้วยครับ เตรียมรอชมได้เลยนะครับ
ครับผมจริงๆ พวกเราทั้งหกคนก็ได้ซ้อมมาประมาณหนึ่งแหละครับผมก็อยากจะให้ทุกคนรอติดตามนะครับผมก็น่าจะมีเซอร์ไพรส์หลาย ๆ อย่าง ก็อยากให้ทุกคนรอครับผม
เราก็เซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เรารู้สึกไงบ้างซีรีส์เราดังไกลไปถึงในเอเชียขนาดเนี้ยมันเราคนทำงานเรา
อืมรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกดีใจมากๆอยู่แล้วครับที่เราก็เราเหมือนเราเต็มที่กับซีรีส์ของเรามาเราเดินทางมาก็เป็นระยะเวลานานนานอยู่เหมือนกันครับว่าเราก็พยายามทำเต็มที่มากๆ แล้ววันนี้มันได้เห็นสิ่งที่แบบเราพอเราพยายามแล้วทำให้เหมือนเรามีคนรู้จักเรามากขึ้นด้วย แล้วก็ไปถึงแบบแฟนคลับอินเตอร์ด้วยทุกวันนี้ก็ดีใจมากๆเลยครับ
ครับผมรู้สึกเหมือนกันน่าจะดีใจทุกคนอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นคนไทยเนาะได้มีคนต่างชาติที่เสพซีรีส์เราเรารู้สึกว่าซีรีส์ Cutie Pie ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์เรื่องหนึ่งของของประเทศของเราเหมือนกันที่ทำให้คนข้างนอกได้เห็นว่าว่าฝีมือคนไทยเนี่ยก็มีการพัฒนาขึ้นมีอะไรแตกต่างจากเดิมมากขึ้น หรือว่า production ที่ดีมากขึ้น หรือเรื่องราวที่ story ที่ดีมากขึ้น ก็รู้สึกแบบ happy ที่คนต่างประเทศสนใจในผลงานของคนไทยมากแล้วตัวพวกเราครับผม
เป็นไงบ้างพี่รู้สึกไงบ้าง
ครับ ก็
ที่ซีรีส์เราได้เป็น
ครับ
เปิดประเทศ
ซีรีส์วายเรื่องแรกที่เปิดประเทศไป
สู่ meeting ต่างประเทศ
ครับ ก็ จริงๆจริง ๆ หลังจากจริง ๆ เวลามีคนรักมีคนชอบผลงานที่เราทำมันก็ดีใจมากๆอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อ่ายิ่งไปไกลถึงต่างประเทศด้วยก็ทำให้แบบรู้สึก มีความสุขมากที่แบบเออรู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จเกินคาดที่เราคาดหวังไว้อย่างเงี้ยครับแล้วก็ อยากจะส่งมอบความสุขให้กับทุกๆคนนะครับผมแล้วก็ได้เป็นได้ไปประเทศเกาหลีเป็นประเทศแรกแล้วก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับแล้วก็อยากให้แฟนๆที่ประเทศไทยก็อยู่ให้กำลังใจเราด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ครับใช่ไหมนะ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมทุกๆคนเลย
ครับ ใช่ครับ ครับผม
ท้ายฝากบอกแฟนๆหน่อยลูกแต่ละคู่เลย ว่าพวกเราจะเต็มที่กับโชว์ครั้งนี้ยังไงบ้าง แล้วก็ให้ไปติดบอกแฟนๆที่เกาหลีด้วยนะ อ่ะเริ่มจากบ้านนู้น
บ้านบ้านเดียวกัน อ๋อบ้านเล็ก
แล้วกัน
บ้านเล็กบ้านเล็ก
บ้านเล็ก
ผม
ครับ ขออีกอีกทีครับ
ฝากให้แฟนๆ
ฝากฝาก
พี่ก็พูดมองอ่านพี่ทำไม
ครับ
ครับผมก็อยากให้ทุกคนรอนะครับ เพราะว่าพวกเราทั้ง หก คนตั้งใจมากครับผมก็อยากให้ รอดูโชว์จากพวกเราทั้ง หก คนว่าจะมีอะไรบ้างนะผม ก็รับรองว่าจะทำให้ทุกคนมีความสุขแน่นอนครับผม
ใช่ครับก็เออเหมือนติวเตอร์เลยครับ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามได้เลยครับ ว่าพวกเราเนี่ยเตรียมของอะไรไปให้ทุกคนดูบ้างครับ ก็ตื่นเต้นแน่นอนครับ เป็นสิ่งที่ครั้งแรกของผมเหมือนกันครับ เตรียมรับชมเลยครับ
มีเตรียมภาษาเกาหลีอะไรไปไว้พูดบ้างไหมคะ
เอ่อมีแน่นอนครับภาษาเกาหลีครับ
อาทิเช่น
อ๋อ อาทิเช่น 안녕하세요
안녕하세요
เอ่อ นู นูนึน
안녕하세요 저는ติวเตอร์입니다
ใช่ครับ
อยู่ระหว่างการฝึกฝนครับ
ใช่ครับ ช่วงการบินครับ
ต้องรอ อันนี้น่าจะต้องซ้อมอีกนิดนึงครับผม
ใช่ครับ เออ
โอเค
โอเค
โอเค ฝั่งนู้น
เอามาทางนี้
นี่ก็ทางนี้ก่อน
เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนลูกเออ
ครับผมก็
ครับผมก็
ครับผมยังไงก็ฝากพวกเรา Cutie Pie นะครับผมแล้วก็ฝากแม็กกานัทด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ก็ไปเกาหลีครั้งนี้ก็จะทำให้เต็มที่นะครับผมเพื่อแฟนๆเพื่อ international fan ทุกคนนะครับผม
ใช่แล้ว
Let's have fun Let's have fun นะครับ
อ่า
ก็
ก็
เต็มที่ครับ
ครับผมก็รอติดตามโชว์จากพวกเราด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็รออีกอึดใจเดียวนะครับพวกเราทุกคนกำลังจะไปหาแฟนๆที่เกาหลีแล้วนะครับ
ครับผมแล้วก็ฝากแฟนๆที่ไทยด้วยนะครับ ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะ
ครับ
ครับผมอ่ะซีนุนิว
ครับ
ครับผม
ครับ โอ้ย
ครับ
เดี๋ยวช่วยถือครับ
อืม ครับผมก็
อืม
จริงๆ อยากจะขอบคุณแฟนๆเกาหลีมากๆเลยนะครับผมที่ที่มาดูพวกเรา เพราะว่าถ้าไม่มีแฟนๆเกาหลีเนี่ยเราก็ไม่ได้มีโอกาสได้จัด ใช่แล้วก็ดีใจมากๆเหมือนกันที่มีแฟนคลับชาวไทยไปด้วยกันกันไปให้กำลังใจกันนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมก็มาดูกันว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกโปรเจกต์ที่เกาหลีนะครับผมก็เห็นแล้วถ้า พวกเรามีเวลาว่างก็อยากไปเก็บโปรเจกต์ที่เกาหลีเหมือนกันก็ขอบคุณทุกโปรเจกต์เลยนะครับผมที่ พยายามจัดขึ้นให้พวกเรานะครับผมรู้สึกดีใจมากๆที่มีรูป คนไทย <laughs> อยู่ประเทศเกาหลีอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจมากๆก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็สำหรับโชว์ก็พวกเราทำเต็มที่มากๆแน่นอนครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามด้วยนะครับ
อืม
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะ
ขอด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ 사랑해
ส่งไมค์คืนมา แล้วก็ยืน